สมยศแล้วก็คุณทรายแล้วก็คุณพิมพ์สิริออกมาแล้วครับรอดกันหมดทั้งสี่คนกันครับนะทั้งสี่คนรอดหมดแล้วครับได้ประกันตัวครับ ดีใจด้วยนะครับทั้งสี่ท่านที่ได้ประกันตัวทั้งหมดเลย
ขอพักนิ่งกันก่อนนะครับ เดี๋ยว เราปิดประตูแล้วค่อยเข้าค่อยเปิดให้นะ
โอเค
แต่ได้มีภาพที่มันเป็นเขตนอกจาก
เอาให้เอามีทนายอยู่ด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่รู้อะไรเลย
มันไม่มีอะไรเลย
แป๊บนึงครับ ให้ทนายพูดก่อนแป๊บนึงนะ โอเคครับวางไมค์ครับ วางไมค์สัมภาษณ์ได้เลย
เสื้อเขียวอ่ะเสื้อเขียวมากเลยอ่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ศาลให้ประกันตัวทุกคนนะครับ โดยกำหนดเงื่อนไขเหมือนกันสองข้อครับก็คือว่า ข้อหนึ่งเนี่ยห้ามกระทำกิจกรรมหรือว่า ห้ามกิจกรรมห้ามทำกิจกรรมที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ห้ามเดินทางออกนอกประเทศ ซึ่งกรณีที่จะต้องการเดินทางออกนอกประเทศเนี่ยต้องขออนุญาตก่อนนะครับแล้วก็ให้มาศาลตามนัด มีข้อสังเกตอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่า วันนี้เนี่ยครับทั้งสี่คน สามคนเนี่ยโดนฟ้องหนึ่งสองยกเว้นคุณทรายมานะครับ ในเคสของคุณทรายเนี่ยถูกฟ้องในข้อหาหนึ่งหก แต่ศาลก็กำหนดเงื่อนไขเหมือนกับคนอื่นที่ฟ้องโดนฟ้องข้อหาหนึ่งสอง ซึ่งก็มีความน่าสงสัยอยู่เหมือนกันว่า ศาลมีเหตุผลอะไรในการที่จะกำหนดเงื่อนไขเหมือนกันทั้งที่ถูกดำเนินคดีแตกต่างกันนะครับโดยคุณทรายเนี่ยไม่ได้โดนฟ้องข้อหาหนึ่งสองที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ก็โดนกำหนดเงื่อนไขว่า ห้ามทำกิจกรรมที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย อันนี้เป็นข้อสังเกตของทนาย
โทษนะครับขอเสียงดังๆหน่อยนะครับขอบคุณมากครับ
ไม่ ไม่มีอะไรเพราะว่าอันนี้เพิ่งเดินออกมาแล้วก็เพิ่งได้รู้จากทางพร้อมพร้อมพร้อมกับทุกคนเลยเนี่ย
ไหนครับที่ว่าเรา
ก็
มียศอะไรเพิ่มของเขามีพิเศษ
มีเงื่อนไขแค่สองข้อ
สองข้อเหมือนกันครับเงื่อนไขของทุกคนเนี่ยเหมือนกัน
ของผมรวมรวมเงื่อนไขนี้ก็สามเงื่อนไข
อ๋อพี่ยศมีโดนก่อน
ทุกคดีก็จะโดนเรื่องห้ามทำกิจกรรมที่เสื่อมเสีย ก็เป็นการย้ำเตือนเรื่องเงื่อนไข ก็ขอขอบคุณศาลที่ วันนี้ ให้สิทธิของพวกเราในการประกันตัวเพื่อจะได้ต่อสู้คดี เพื่อจะได้พิสูจน์นะครับว่า เจตนาของพวกเราชาวราษฎร เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของบ้านเมืองและต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง ในทางที่ก้าวหน้านะครับแล้วก็ เป็นการประกันว่าเราจะมีสิทธิเสรีภาพการแสดงความคิดเห็นเพราะเป็นสิทธิตัวเดียวที่จะประกันความเป็นพลเมืองประเทศนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ที่ให้เรายังมี เสรีภาพอยู่นะครับแล้วก็เป็นห่วง หลายคนที่ยังอยู่ใน การจองจำขนาดนี้นะครับโดยเฉพาะ พลิตศิวรักษ์แล้วก็ปนัสยานะครับที่ ยังถูกคุมขังแล้วคนอื่นๆรวมกันแล้วยี่สิบห้าคนนะครับที่ยังถูกจองจำอยู่ ก็หวังว่า พวกเขาจะได้รับสิทธิการประกันตัวโดยเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ อย่างน้อยที่สุด การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้หรือปีหน้าเนี่ย จะต้องเป็น พื้นที่เสรีภาพให้กับพวกเราเพื่อจะได้มีส่วนร่วมทางการเมืองแบบประชาธิปไตยมาก เราก็หวังว่า พวกเขาจะได้รับการปล่อยตัวแล้วก็ได้รับอิสรภาพนะครับเพื่อเราจะได้ ไปสู่ประเทศที่เป็นประชาธิปไตย เราจะได้ยืนยันกับต่างประเทศ ในการที่จะเชิญนายกรัฐมนตรี ไปประชุมนานาชาติในฐานะประเทศประชาธิปไตย และผมเข้าใจว่าที่นายกไม่ได้รับเชิญเนี่ยเพราะเพราะเหตุของการที่เรามีนักโทษการเมืองอยู่ค่อนข้างมากนะครับ สุดท้ายก็อยากจะฝากบอกคุณอัฏฐาวงศ์นะครับ เสกสกลนะครับซึ่งเอาตำแหน่ง มา ประกันว่า จะขับไล่แอมเนสตี้ออกจากประเทศไทยไปเนี่ยนะครับผมคิดว่าตำแหน่งไม่มีราคาที่จะประกันได้อยากท้าเอาหัวของนายกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับ ว่าถ้าทำได้เพราะที่จริงแอมเนสตี้เป็นองค์กรสากล ซึ่งในเมืองไทยก็เป็นองค์กรของคนไทยด้วย ที่เขารวมตัวกันเพื่อจะต่อสู้เพื่อเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เพื่อสิทธิของพลเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่เขาต่อสู้แสดงความคิดเห็นไม่ควรจะถูกจองจำไม่ควรจะมีคดีแบบนี้เกิด แอมเนสตี้ได้ทำหน้าที่นั้นซึ่งต้องขอขอบคุณครับ แล้วก็เชื่อว่า หนึ่งล้านคนทั่วโลก จะหลั่งไหลส่งจดหมายมาหาน้องลุง นะครับซึ่งตอนนี้ ในมหาวิทยาลัยหลายแห่ง โดยเฉพาะในเอเชียเนี่ยเริ่มเอารูปของของลุงขึ้นไปติดประกาศในมหาวิทยาลัยแล้วก็ในที่สาธารณะเพื่อเชิญชวนให้ นานาชาตินะครับ ส่งจดหมายมาหาหาลุงอันนี้ผมคิดว่าเป็นกิจกรรมประชาธิปไตยของนานาชาตินะครับ ผมคิดว่าดรเสกสกลเราเนี่ยเข้าใจผิดหรือไม่ก็ยังไม่เข้าใจเรื่องอะไรนะครับแล้วการทำแบบนั้นเนี่ยยิ่งเสียหายกับรัฐบาล อยากจะฝากไป แล้วก็ขอท้าครับว่าตำแหน่งไม่มีคุณค่าเลยนะตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะ
ก็อยากจะฝากเพิ่มเติมนะคะว่าไหนไหนศาลท่านก็มีความเมตตากับพวกเราทั้งสี่คนแล้ว เราอยากจะให้ศาลท่านเมตตากับเด็กๆทุกคนโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงสองคนรุ้งแล้วก็เบญจา ทุกคนอย่าลืมเบญจานะคะ เด็กควรจะได้อยู่ในห้องเรียนไม่ใช่อยู่ในห้องขัง สิ่งที่เบญจาประสบอยู่ในทุกวันนี้ก็คือในเรื่องสภาพจิตใจแล้วก็ การเรียนนะคะซึ่งมันเป็นอนาคตของเขาที่เขาเลือก สิ่งที่รัฐบาลทำกับพวกเราอยู่ณปัจจุบันนี้มันคือการยัดเยียดข้อกล่าวหาแล้วก็ยัดเยียดคดีให้กับเรา จริงๆแล้วไอ้คดีที่โดนมาแล้วก็ ข้อ ปฏิบัติที่ที่เราได้รับอยู่ทุกวันนี้ เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรใดๆเลยถึงแม้ว่า ตัวน้องๆเขายังไม่ได้รับการพิจารณาถึงที่สุดก็ไม่สมควรที่จะเอาเด็กสองคนหรือว่า นักกิจกรรมทุกคนเนี่ยไปขัง สิทธิเสรีภาพควรจะมีอยู่จริงสิทธิขั้นพื้นฐานควรจะมีให้กับผู้ต้องขังทางการเมืองทุกคนซึ่งเป็นเพียงผู้ต้องขังทางความคิดไม่ใช่อาชญากรไม่ได้ฆ่าใครตายแต่คนที่ตายแล้ว ก็ยังไม่เคยได้รับความเป็นธรรมถึงแม้ว่า เราจะถูกกักขังถึงแม้ว่าเราจะถูกเอาไปคุมขัง เพื่อนของเราก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิม และเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้เพื่อนเราออกมาและให้น้องๆออกมาอยากจะให้ศาลให้ความเป็นธรรมกับเพื่อนของเราด้วยเหมือนที่ให้ความเป็นธรรมกับเราทั้งสี่คนซึ่งพวกเราขอยืนยันว่าเราไม่ใช่อาชญากรเราเป็นเพียงผู้ขับเคลื่อนทางความคิดมีความคิดที่แตกต่างจากฝ่ายรัฐบาลก็แค่นั้นเองอยากให้ทางทางท่านนายกเนี่ยได้ไปประชุมนานาชาติกับเขาในระบอบประชาธิปไตยก็อยากจะให้ไป เจกเช่นนานาอารยประเทศประเทศไทยเนี่ยถูกด้อยค่าว่าไม่มีประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์แล้วจากนานาอารยประเทศทั้งร้อยกว่าประเทศทั่วโลกณตอนนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ
เสริมนิดนึงค่ะ คือก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่วันนี้ก็คือ สิทธิในการประกันตัวเนี่ยได้รับการรับรองนะคะแต่ว่า
ช่วยหันทางนี้นิดนึงครับ หันทางนี้หันไม่หันหันหน้าทางนี้นะอ่าโอเค
อ๋อโอเค ก็เป็นเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สิทธิในการประกันตัวเนี่ยถูกรับรองในวันนี้ แต่ว่ายังมี คนที่ร่วมต่อสู้กับพวกเราอีก ยี่สิบห้า คนที่ยังถูกปฏิเสธสิทธินั้นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องยืนยันว่ายืนยันกับสังคมต่อไปก็คือ ยี่สิบห้า คนนั้นมีสิทธิในการได้รับการประกันตัวเหมือนพวกเราทั้งสี่คนทุกประการ เรื่องนี้ต้องพูดต่อไปนะคะ ก็อีกหกคนหกในยี่สิบห้าคนก็คือภายใต้ข้อกล่าวหาเดียวกัน ก็คือข้อกล่าวหาเรื่องหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ก็ ฝากว่ามันต้องคุยกันต่อ มันต้องพูดกันต่อไปในเรื่องนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทีมทนาย ขอบคุณศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ขอบคุณกองทุนราษฎรประสงค์ แล้วก็ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ของประชาชนที่บริจาคกันเข้ามา แล้วก็สนับสนุนการต่อสู้ แล้วก็สนับสนุนสิทธิในการประกันตัว ขอบคุณค่ะ
ก็เหนือสิ่งอื่นใดก็อีกนิดนึงขอให้ปล่อยทนายเราด้วยนะคะในคดีนี้ทุกคนมีทนายหมดเลยแหวนก็มีแต่ทนายของแหวนคืออานนท์นำพาแล้วก็ยังยืนยันเช่นเคยว่าเราจะใช้อาเราจะใช้สิทธิ์ขอเรียกร้อง การขอทนายแต่งตั้งทนายก็คือเป็นอานนท์นำพาทั้งนั้นซึ่งเป็นจำเลยที่หนึ่งแล้วก็เป็นทนายของเราของแหวนนะคะในคดีนี้ด้วยเราแหวนจะไม่ยอมเอาทนายคนอื่นนอกจากอานนท์นำพาเพียงเท่านั้นเพราะอานนท์นำพาเป็นคนลั่นวาจาไว้ว่าถ้าพี่แหวนโดนคดีนี้ฮามากเลยแล้วผมจะเป็นทนายให้พี่แหวนแล้ววันนี้แหวนได้ใช้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้เลยว่าขอมีสองอันในหนึ่งอันก็คือว่าอันหนึ่งก็คือ อ่าอานนท์เนี่ยเป็นจำเลยที่หนึ่งอันที่สองคืออานนท์เป็นทนายให้จำเลยที่ห้าคือแหวนด้วยอันนี้คือสิ่งที่เราขอต่อศาลไปและเราได้สิ่งนั้นแล้วแล้วก็มาติดตามดูกันค่ะว่าทนายของเราจะได้รับการปล่อยตัวออกมาไหมทนายของเราจะได้ใส่ชุดคุยในชุดนักโทษไหมในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ
คือในเรื่องนี้ศาลอนุญาตแล้วใช่ไหมครับ
ศาลอนุญาตแล้วค่ะ
เพราะเขายังเป็นทนายอยู่
ก็ยังเป็นทนายอยู่ยังยัง
คือคำสั่งมาวันนี้ใช่ไหมครับครับ
คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้ที่เข้าไปฟังอะค่ะมี conference เนาะเราเราเราได้เห็นเราได้เห็นอานนท์ด้วยแล้วเราก็ได้เห็นเพนกวินด้วย
ค่ะ เพนกวินด้วย
ซึ่ง ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งทนายอันนี้อยู่แล้วค่ะเพนกวินเนี่ยก็บอกว่าทางเขาก็ยังไม่ได้อ่านสำเนาหรืออะไรเพราะว่าน้องก็คือโดนสั่งมาตลอดคราวนี้เนี่ยของในในฝั่งของอานนท์ซึ่งเป็นจำเลยที่หนึ่งของคดีอย่างเงี้ยค่ะพี่แหวนก็คือยืนยันว่าคืออานนท์เป็นทนายให้พี่แหวนมาตลอดแล้วก็สอบถามอานนท์แล้วก็คือถามกับเจ้าตัวโดยตรงว่ายินดีจะเป็นทนายให้กับพี่แหวนไหมอานนท์ก็คือยินดีแล้วก็คืออานนท์ก็คือยังมีสิทธิ์คือเขายังไม่ได้โดนถอนเขาเรียกว่าอะไร
ยังไม่ได้ถูก
ใบอนุญาตหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนั้นคือเขามีสิทธิ์ที่จะเป็นทนายได้ได้ได้ค่ะซึ่งตอนแรกท่านผู้พิพากษาก็เหมือนเหมือนพยายามสอบถามอยู่เนาะว่า มันได้หรือไม่ได้อะไรยังไงแต่ว่าอานนท์บอกว่ามันเคยมีแนวทางที่เคยทำแบบนี้กันมาก่อนก็พี่แหวนก็ยืนยันยืนยัน
ได้ไหม ใช่
วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
เจ็ดกุมภา
วันที่เจ็ด
เก้าโมงเช้าก็เป็นการนัดพร้อมคดีนี้นะครับที่จะเจอกัน ยังไงก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับร่วมลงชื่อ ใน การเสนอกฎหมายยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับซึ่ง มาตรานี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าเป็นวิกฤตการณ์ประชาธิปไตยในขณะนี้นะครับเป็นเหตุให้มีการฟ้องร้องกันอุตลุดแล้วก็ เป็นเครื่องมือในการปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชน เรายืนยันนะครับที่จะเดินหน้าต่อไปในการรวบรวมรายชื่อก็ไปลงได้นะครับในเว็บไซต์ เพื่อเสนอกฎหมายยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองซึ่งขณะนี้ได้แล้ว สองหมื่นสาม สองแสนสามหมื่น คนนะครับ แล้วก็ เดือนธันวาคมเราจะมีการชุมนุมใหญ่ เฉลิมฉลอง ห้าแสน หรืออะไรทำนองนี้นะครับเราจะรวบรวมและดูอีกที ก็ขอเชิญชวนไป ลงชื่อกันนะครับแสดงเจตนารมณ์ของประชาชนที่จะ ยกเลิกมาตราหนึ่ง
ครับเดี๋ยว
สี่คนลุกสามครับจบละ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 
เงื่อนไขเขาบอกไปตั้งแต่ตอนต้น แล้วนะครับ ว่าห้ามออกนอกประเทศแล้วก็อีกข้อหนึ่งห้ามกระทำเรื่องหมิ่นอะไรต่างๆลองไปรีดูนะครับ
มาเลยมาเลยมาเลยไม่อยู่กลางเลยไม่อยู่กลางก็ได้ไม่อยู่กลางก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวถามนะ
โอเคสามนิ้วนะครับหนึ่งสองสาม แม่สามนิ้วเลยจ้า โอเคขอบคุณมาก
ครับพี่สมยศครับเขาประกันตัวเท่าไหร่ครับ
ออกไปค่ะ
อ่าโทษครับพี่สมยศประกันตัววงเงินเท่าไหร่นะครับ
สองแสนครับสองแสน
ต่อหนึ่งคนใช่ไหมครับ
ครับสองแสนต่อหนึ่งคนครับ
ขอบคุณมากครับพี่สมยศ
สี่คนก็แปดแสนเงื่อนไขเหมือนเดิมครับ
เล่นเล่นแรงเลยนะครับสองแสนต่อหนึ่ง
เงื่อนไขเหมือนเดิม เงื่อนไขตอน
พี่สมยศครับกองทุนตอนนี้เหลือเงินน้อยมาก
น้อยมาก ก็จะมีการระดมทุนเรื่อยๆอย่างน้อยที่สุดอันนี้เป็นสิ่งที่จะยืนยันนะครับว่าประชาชนนั้น เป็นห่วงเป็นใย
ครับ
นะครับ
เป็นห่วงเป็นใยนักสู้ทุกคน
เราจะต้องต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพกันต่อไป
ขอบคุณมากครับพี่ นี่ฮะทนายที่ใส่เสื้อสีเทาแล้วก็ทนายที่ใส่สูทสีดำนะฮะดีมากเลยนะครับช่วยเหลือทุกอย่าง ตอนลุงดอนขึ้นไปอยู่ในห้องประชาสัมพันธ์ศาลที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในตึกทนายเสื้อสีเทาก็มาแจ้งเรื่องว่าให้นั่งรอแป๊บนะทางทนายแล้วผมกำลังยื่นเรื่องประกัน นะฮะเป็นทนายที่ดีมากเลยครับทั้งสองท่าน นะฮะช่วยเหลือประชาชนจริงๆเลยครับ
ที่โดนสองคดีเลยนะครับ หนึ่งสองกับหนึ่งหนึ่งหก
นะฮะประกันตัวคนละสองแสนบาทถ้วนทั้งสี่คน นะครับนะสี่คนก็แปดแสนครับเกือบล้านแล้วครับ ครับแสดงความยินดีกับทั้งสี่ท่านด้วยนะครับได้รับการประกันตัวในคดีหนึ่งหนึ่งสองและหนึ่งหนึ่งหกทั้งสี่ท่านเลยครับคุณชายโดนหนึ่งหนึ่งหกอย่างเดียวท่านอื่นโดนหนึ่งหนึ่งสองและหนึ่งหนึ่งหกสามท่านครับ นะครับประกันตัวคนละสองแสนบาท
ก็คือมันไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลย
เอารีบดังๆหน่อยรีบขอเสียงดังๆหน่อย
ก็พรุ่ง
วันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พรุ่งนี้คือแบบศาลดูว่าศาลจะถอนประกันหรือเปล่าเพราะว่าหลักฐานที่มีอ่ะ เอ่อมีอยู่สองถึงสามคนที่ ไม่สามารถปฏิเสธได้เลย ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยเพราะว่าหลักฐานมันชัดเจนมากๆซึ่งแบบมันเห็นชัดเลยว่าเราทำอะไรลงไปบ้าง ใช่ศาลก็คือดีลกับดีลกับศาลไว้ว่าอาจจะแค่สิบวัน แต่ว่าไม่อาจจะได้ประกันเพราะว่าศาลไม่ไม่สามารถจะยื่นอนุมัติประกันให้ ใช่ก็คือแบบรอลุ้นเลยพรุ่งนี้รอลุ้นอย่างเดียว
เขาจะทำเรื่องของประกันลิฟต์เหรอ
ใช่ใช่ถถอนประกันห้าคนนะมีแบงค์มีผมมีอั๋ว แล้วก็มีอีกสองคน ครับผมมีการ์ดวีโวคนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นรีเดม
ข้อหาอะไรนะครับ
อันนี้ละเมิดอำนาจศาลครับ
ละเมิดอำนาจศาล
จึงขอถอนประกัน
ใช่ใช่
เอาครับรอกันสู้กันถึงหยดสุดท้ายครับ
ใช่ตอน
ขอบคุณครับน้องลิฟครับ
ใช่ อย่าไปหวั่นไหวนะอย่างเดียว
ครับ
ครับพรุ่งพรุ่ง
ใช่
ขอบคุณครับ
นี้เหรอครับ
ใช่ใช่
ที่ศาลอาญาเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
กี่โมงครับพรุ่งนี้
เก้าโมง
เก้าโมง
เก้าโมงเช้า
ใช่ห้าคนครับ
พรุ่งนี้ครับ
ครับครับ
พรุ่งนี้เก้าโมง
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงดอนมาครับ
ก็คู่นะครับผม
ครับเนี่ยเด็กเขาก็สู้ถึงหยดสุดท้ายแล้วครับ
พรุ่งนี้อีกแล้วครับ
นะฮะพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าศาลอาญาน้องลีฟกับเพื่อนอีกสี่คนรวมเป็นห้าคน
กันนะ
ถูกยื่นคำร้องขอถอนประกันแม้หลักฐานพยานจะชัดเจนแต่ลีฟก็ต้องสู้ครับ
มาให้กำลังใจนะครับผม
เนี่ยฮะทนายอยู่เคียงข้างพวกเราเสมอครับทนายเสื้อเทา แล้วก็ทนายเสื้อดำก็เดินอยู่เดินเดินอยู่ห่างๆครับนะเป็นทนายทั้งสองท่านที่อยู่กับประชาชนช่วยเหลือดูแลประชาชนจริงๆเลยครับ
เรียกว่าวันนี้ใช้เวลา ไม่ถึงห้าโมงครับ
ดีใจนะครับวันนี้เสร็จไวนะครับไม่ต้องรอถึงห้าโมงครึ่งหกโมง นะขอบคุณทนายทั้งสองท่านมากนะครับที่ช่วยเหลือประชาชน นะครับลองไป ย้อนดูตอนต้นคลิปนะครับที่ลุงดอนถ่ายไว้ทนายกับพี่สมยศได้พูดแล้วว่ามีเงื่อนไขสองข้อคือห้ามกระทำผิดหมิ่นหรือกระทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่งข้อหนึ่งแล้วก็ข้อที่สองห้ามเดินทางออกนอกประเทศเงื่อนไขมีแค่สองข้อเท่านั้นครับ อันนี้ครับเราต้องขอความร่วมมือจากผู้ถูกกล่าวหาทุกท่านว่าเรามีกล้องไลฟ์สดที่เราไม่สามารถถ่ายในศาลด้วย ถ่ายในศาลนะฮะเราต้องเคารพนะกฎระเบียบของศาลขอเชิญทุกท่านมาในพื้นที่ของปั๊มน้ำมันปตทนะลุงดอนก็เรียนเชิญพี่สมยศแล้วก็ทุกๆท่านเขาก็เดินตามกันมาที่ปั๊มน้ำมันนะครับก็ สามารถไลฟ์กันในปั๊มน้ำมันตรงนี้ครับต้องขอบพระคุณทั้งสี่ท่านนะครับทั้งคุณพิมพ์สิริทั้งพี่แหวนทั้งพี่สมยศและน้องชายที่ช่วยเหลือพวกเราให้เราได้ถ่ายไลฟ์สดได้สัมภาษณ์ในพื้นที่ของปั๊มปตทที่ไม่ละเมิดอำนาจศาลใดๆทั้งสิ้นขอบคุณมากครับ ประกันตัวนี่สะดุ้งเลยครับ นะฮะ หนึ่งหนึ่งสองบวกหนึ่งหนึ่งหกสามคนหกแสนของชายหนึ่งหนึ่งหกอย่างเดียวสองแสนเป็นแปดแสนครับ มันจะล้านแล้วครับท่านผู้ชม เอานะครับท่านผู้ชมจะยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวต้องไปต่อกันที่เรือนจำคลองเปรมครับเมื่อกี้เอาเสื่อไปฝากกันแล้วอเล็กจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วปูนั่งแล้วก็เล่นดนตรีรอแล้วครับเดี๋ยวลุงดอนจะไปต่อที่เรือนจำคลองเปรมขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับ
ชายก็กลับออกไปด้านหน้าแล้ว
ครับใช่ครับรถพี่แหวนก็อยู่ด้านหน้าแล้ว ครับขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ที่บอกพวกนี้ก็มีอีกเก้าโมงนะครับท่านผู้ชม
ขอประทานโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ทักทายท่านผู้ชมทั้งหลายตามคอมเมนต์ต่างๆเพราะว่าเป็นเวลาที่ลุงดอนอยู่ในศาลแล้วลุงดอนไม่สามารถที่จะขึ้นไลฟ์ก็เห็นเขาเดินกันออกมาแล้วก็รีบเดินมาสวัสดีเขาแล้วก็รีบพาเขามาที่ปั๊มแล้วก็ขึ้นไลฟ์ด่วนเลยนะครับขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับขอประทานโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ทักทายคอมเมนต์ทั้งหลายขอบคุณมากครับนะครับสวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ ยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ